เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่แฟนบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอคอยครับตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณสักบ่ายสามนะครับกับแพ็กเกจฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่เราจะได้ดูในเมืองไทย ปรากฏว่าวันนี้ประกาศออกมาโหถูกมากเลยนะครับก็เป็นข่าวดีของคอลูกหนังทุกคนนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า คุณได้ดูถ่ายทอดสด ครบทุกคู่แล้วนะครับก็ไปติดตามกันได้ทางโมโนแล้วก็ เอ ไอ เอส นะครับแม้ว่าบริษัทผมอาจจะ ไม่ได้ถ่ายนะครับ พี พี ที วี นะครับในฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่า จากที่เคยทำให้คนไทยได้มีความสุขมาก็คือ ถ่ายทอดสดฟรีมากี่ปีนานมากนะ ตั้งแต่ สองพันสิบห้า นะครับยุคคูตินโญ่ยังอยู่กับลิเวอร์พูลเลยนะครับมาจนกระทั่งถึงปีนี้เดี๋ยวจะมีแถลงเช่นเดียวกันนะครับสำหรับทางช่อง สามสิบหก ว่าจะมีอะไรให้ได้ดูกันบ้างนะครับรับรองว่าก็ยังคงเต็มที่นะครับแต่ว่าไฮไลท์ฟุตบอลอังกฤษเนี่ย น่าจะได้ดูหลากหลายช่องทางมากขึ้นนะทีนี้ โปรแกรมพรีเมียร์ลีกครับก็คลอดออกมา สิบห้านาฬิกาเช่นเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้มันมีภาพหลุดออกไปก่อน อันนั้นที่หลุดนะแมนยูเจอสเปอร์นัดเปิดสนามแต่พอ Official ออกมามันไม่ตรง ไม่ตรงแค่สเปอร์แต่ตรงตรงที่ลอนดอนนะครับก็คือ ไม่ได้เจอไก่เดือยทองครับแต่เจออาร์เซนอลครับในนัดเปิดสนามของฤดูกาลเลยนะครับซึ่งก็เป็นคู่ปรับสำคัญที่อโมริมไม่ค่อยจะสามารถสู้อาร์เตต้าได้และห้าเกมแรกของฟุตบอลอังกฤษครับไม่เป็นใจให้กับลูกทีมของเขาเลยนะครับเพราะว่ามีบิ๊กแมตช์ถึงสามเกมนะครับแต่ว่ามีโชคดีอย่างหนึ่งอะไรรู้ป่ะ ไอ้ Boxing Day ไม่ค่อยหนักนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ได้ฟังกันว่ามีมี key เอ่อ message อันไหนบ้างนะครับส่วนตลาดการซื้อขายเนี่ย มีอดีต หัวหน้าแมวมองของปีศาจแดงครับไปเปิดเผยกับฟุตบอลอินไซเดอร์ว่าได้ข่าวมารูเบนอโมริมทนไม่ไหวกับเมสัน MOUNT แล้วนะครับแล้วก็จะตั้งค่าตัวขายแล้วเพราะว่าเล่นไม่ดีโดยเฉพาะเกมสุดท้ายรอบชิงกับ ท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นเองนะครับเช่นเดียวกับจอห์นซันโชครับนาโปลีสนใจเข้ามาและก็มีทีมจากซาอุดิอาระเบียครับแต่ว่าโดนเล่นแง่ครับว่าสัญญาจะหมด สองพันยี่สิบหก แล้วจะมาคิดราคาแบบนี้ได้ยังไงราคาเหนื่อยแพงมากกานาโชแอบไป follow ไอ จี ของเลียมดีแลบตาวิเศษเห็นนะและแมนยูไนเต็ดกำลังจะเสียหัวหน้าแคเดมี่ที่เป็นคนปั้นคอบี้เมนูให้กับเอเวอร์ตันเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับผมมีสินค้าเก็บตกอยู่สองชิ้นครับนำมาฝากคุณผู้ชมนะครับเผื่อใครไม่ได้ดูทุกคลิปนะครับและพลาดไปโดยเฉพาะสองชิ้นนี้เลยครับนั่นก็คือชิ้นแรกครับเสื้อทีเชิ้ตของ แมนยูไนเต็ดครับ Adidas X Mega Store ตัวที่ผมใส่อยู่นี้นะครับก็วันนี้ก็ใส่เข้ารายการทาง พี พี ที วี Sport Club นะครับฝากดูนะสี่ทุ่มได้คุยกับโค้ช X วัชพลแก้วผลึกผู้ช่วยมาโน่โพกิ้ง รู้แมนยูอย่างนี้เลยเป็นคนที่เจอเฟอร์กี้บ่อยมากอ่ะมาที่ตัวนี้ครับใครอยากได้นะครับผมมีไซส์ S หนึ่ง ตัวเป็น S ยุโรปนะครับแล้วก็ สาม เอ็กซ์ แอล ยุโรปอีกสองตัวนะครับเป็นตัวที่เนื้อผ้าระดับโลกมากๆเลยครับเป็นเสื้อทีเชิ้ตที่ถ้าคุณใส่แล้วคุณจะลืมผ้าหลอยๆ อีกตลอดกาลนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกครับคือเสื้อสกรีนแบบเนี้ย ถ้าหากทำไม่ดีอะครับมันจะชอบมีบล็อกสี่เหลี่ยมแล้วทำให้เวลาเหงื่อออก เสื้อผ้ามันจะติดเนื้อเราโหใส่แล้วน่ารำคาญมากแต่อันนี้ครับของ Adidas X Man U ของดีมากผ้าเนื้อเนื้อผ้าดีจริงดีกว่าที่เคยปล่อยมาทั้งหมดเลยนะครับมีไซส์ S ยุโรปหนึ่งตัว สาม เอ็กซ์ แอล ยุโรปอีกสองตัวโอ้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับราคาดีทีเดียวนะครับมาเอาไปได้เลยครับเก็บตกนะครับแล้วก็ตัวที่สองครับก็คือ เอ่อแจ็คเก็ต Man U X Stone Roses นั่นเองนะครับตัวนี้ก็หายากมากเป็นหนึ่งในสินค้า rare item ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นแจ็คเก็ตที่สวยมากเฉพาะโดยเฉพาะตรงแขนครับปกติแมนยูไม่ค่อยมีสีน้ำเงินครับแต่ได้ตัดมาสวยทีเดียวเหมือนธงชาติไทยเลยครับแดงขาวน้ำเงินขาวแดง นะครับใครอยากได้นะครับมี ตัวนี้บอกเขาเป็นก่อนบอกก่อนว่าเป็นตัวเอเชียและเป็น slim fit นะครับผมมีไซส์ S สองตัวครับต้องเป็นผู้หญิงนะครับใครอยากซื้อให้แฟนใส่เนี่ยตัวนี้สวยมากน่ารักแน่นอนหรือเป็นผู้ชายที่ผอม น้ำหนักต่ำกว่าหกสิบ นะครับมี S สองตัวและก็ มี M หนึ่งตัวเพราะฉะนั้นใครอยากได้ สั่งเข้ามาได้เลยที่ราคาอันนี้ลด หนึ่งพัน นะฮะเหลือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเป็นสินค้า rare item ไปแล้วก็ปล่อยสองตัวนะครับผมให้ส่งฟรีทั้งสองตัวเลยก็คือเสื้อทีเชิ้ตแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตของ Man U X Stone Roses ไลน์มาตรงนี้เลยครับ ส่งฟรีทั้งคู่เลยครับ เชื่อว่าวันนี้หลายคนก็น่าจะเป็นเหมือนผมนะครับก็คือตื่นเต้นครับกับการจะได้รู้โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทีมรักของตัวเองใครจะได้เจอใครนัดไหนเป็นบิ๊กแมตช์นะครับแล้วเราก็ได้เห็นฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพมันเรียกน้ำย่อยเราอยู่นะครับปรากฏว่านัดเปิดสนามของ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเริ่มคืนศุกร์สิบห้าสิงหาคม ลิเวอร์พูลครับประเดิมสนามนะครับตีสองเจอกับบอร์นมัธที่แอนฟิลด์นะครับเหมือนบุนเดสลีกาเลยครับบาเยิร์นชอบออกสตาร์ท Friday night จากนั้นนะครับหกโมงครึ่งครับอันนี้เวลาไทยหมดเลยนะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวิลล่าจะเจอกับนิวคาสเซิลครับแล้วก็สามทุ่มเนี่ยจะมีสี่คู่เลย นะครับก็คือไบรตันเจอฟูลแลมฟอเรสต์เจอเบรนท์ฟอร์ดซันเดอร์แลนด์ครับเพิ่งขึ้นชั้นมาใหม่พบกับเวสต์แฮมแล้วก็สเปอร์เจอเบอร์ลี่ปิดท้ายวันเสาร์ด้วยห้าทุ่มครึ่งวูฟพบกับแมนซิตี้นะครับแล้วก็วันอาทิตย์ Super Sunday จะมีสองเกมครับเชลซีเตะสองทุ่มเจอพาเลซเป็นลอนดอนดาร์บี้แล้วก็แมนยูไนเต็ดครับปิดท้ายวันอาทิตย์เจออาร์เซนอลครับโอ้บิ๊กแมตช์สี่ทุ่มครึ่งครับซึ่งก็ ฤดูกาลที่แล้วที่เจอกันเนี่ย เอ้ยมันมันชนะคนละเกมดีกว่าเพราะว่า เล่นที่เอมิเรตแพ้ สองศูนย์ เสร็จแล้ว มาเจอใน เอฟ เอ คัพแมนยูชนะเข้ารอบแล้วก็เสมอ กับ ปืนใหญ่ใน โอลด์ทราฟฟอร์ดบรูโน่ยิงก่อนโดนที่แค่ไลท์ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ก็เรียกว่าไม่ง่ายครับในการเจอกับทางฝั่งของอาร์เตต้านะครับแล้วก็วันจันทร์จะเป็นลีดเจอเอเวอร์ตันครับตีสองตรงนะครับอันนี้คือนัดเปิดทีนี้พอมาโฟกัสที่ปีศาจแดงครับหัวห้าเกม ไม่ได้เป็นใจให้กับรูเบน AMORIM เลยตั้งแต่นัดเปิดสนามจนถึง วันที่ยี่สิบ กันยายนนะครับเพราะว่าเจอบิ๊กแมตช์ถึงสามเกมนะครับเดือนแรกสิงหาคมเนี่ยสามแมตช์ นอกเหนือจากเจออาร์เซนอลแล้วจะไปเยือนฟูลแลมและเปิดบ้านเจอกับเบิร์นลี่นะครับเดือนแรกถือว่า ไม่ได้หนักอะไรมากแต่ว่าหลังจากนั้นครับพักเบรกฟีฟ่าวีคกลับมาชอบเจอแมนซิตี้เป็นหลายรอบแล้วเบรกทีมชาติแล้วกลับมาจะเจอกับแมนซิตี้สิบสามกันยายนไปเยือนที่เอติฮัดและยี่สิบสัปดาห์ต่อมาเจอเชลซีในโอลด์ทราฟฟอร์ดนะครับก็เรียกได้ว่าห้าเกมนี้เนี่ยเราจะมีสักกี่แต้มครับ ถ้าให้ผมลองดูนะ นัดแรกกับอาร์เซนอลผมไม่เชื่อว่าเราจะแพ้ผมคิดว่าแมนยูจะเสมอได้หนึ่งคะแนน นะครับไปเยือนฟูลแลม ผมว่าเสมอหนึ่งคะแนน เปิดบ้านเจอเบอร์ลี่ น่าจะชนะได้ได้สามคะแนนเพราะฉะนั้นในมุมมองผมปิดเดือนที่หนึ่งจะได้ห้าคะแนนเชื่อว่าอยู่ในอันดับประมาณ top top สิบ เสร็จแล้วมาเล่นใน พรีเมียร์ลีกอีกทีหนึ่งคือไปเยือนแมนซิตี้ ผมว่าชุดนี้แมนซิตี้เราน่าจะแพ้ สองหนึ่ง ศูนย์แต้ม แล้วก็เล่นในบ้านเจอเชลซี มีโอกาสทั้งเสมอและแพ้ผมว่าแพ้คาโอลด์แทรฟฟอร์ดศูนย์แต้ม เพราะฉะนั้นผ่านไปห้าเกม AMORIM จะแพ้สอง มีห้าคะแนนเฉลี่ยนัดละแต้มอันนี้ในมุมมองผมไม่ได้อคติแล้วก็ไม่ได้เพ้อฝันไม่แน่ใจคุณผู้ชมคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมจะไปอ่านนะครับส่วนแดงเดือดเกมแรกสิบแปดตุลาคมไปเล่นในแอนฟิลด์ก่อนนัดที่สองได้ไปไกลถึงสองพฤษภาคมในโอลด์ทราฟฟอร์ดเผื่อว่าใครจะไปดูบอล หลายเห็นหลายคนชอบดูแดงเดือดใช่ไหมครับแต่ว่าแมนยูไนเต็ดโชคดีอย่างหนึ่งครับคือ Boxing Day เนี่ยโปรแกรมไม่ค่อยหนัก นะครับไอ้สี่นัดเนี้ยคือสิบหกคะแนนสำคัญมากนะครับหลุดโค้งกันกระจายนะครับยี่สิบธันวาคมแมนยูไปเยือนวิลล่ากลับมาเล่นในบ้านยี่สิบเจ็ด เจอนิวคาสเซิล อีกสามวันเล่นในบ้านเจอวูฟ แล้วก็ไปเยือนลีดส์ในปีใหม่อู้ไม่หนักครับผมว่าใช้ได้เลยเป็น Boxing Day ที่ ไม่ได้แรงเกินไปสำหรับรูเบน AMORIM สิบหกคะแนนเนี่ยผมว่าน่าจะมีเก็บได้อย่างน้อยสิบแต้มอ่ะเพราะฉะนั้น Boxing Day เราเบา แต่ว่าแค่ห้าเกมแรกเราหนัก นะครับหลายคนอาจจะคิดตรงนี้ว่าแล้วคุณป๊อปมองนัดไหนในการทำทริปสานฝันเพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากไปอังกฤษกับผมมากนะครับหลังจากที่ได้เห็น มาเลเซียกับฮ่องกงแล้ว ห้าปีนะครับโอลด์แทรฟฟอร์ดกำลังจะทุบ ผมตั้งเป้าไว้ว่าอ่ะฟังไว้นะครับผมจะทำทริปสานฝัน ครั้งที่ ถ้านับมาเลด้วยจะเป็นครั้งที่ เจ็ดนะครับ ทางอังกฤษเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นครั้งที่ห้าผมจะทำยี่สิบสองพฤศจิกายนครับเกมที่แมนยูเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันนะครับแล้วเดี๋ยวจะทำโปรแกรมมานำเสนอก็เชื่อว่าแสนนิดๆเหมือนเดิมให้ผ่อน สี่งวดเหมือนที่ ทำกันไปนะครับจะได้สบายๆสานฝันครับให้คนไปดูที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดฝันเป็นจริงกันนะครับอ่ะก็ตั้งเป้าไว้แบบนี้ประกาศให้รู้ ไปก่อนยี่สิบสอง พฤศจิกายนจะได้มีเวลาขอวีซ่าและผ่อนสบายๆสี่เดือนนะครับแมนยูเจอเอเวอร์ตันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดที่นั่งดี ลองเซ็นทรัลลองโรเวอร์ เซอร์บ๊อบบี้ชาลตันสแตนกับเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันสแตนนะครับทีนี้เราไปดูตลาดการซื้อขายกันบ้างครับล่าสุดเนี่ยมิกบราวน์ครับซึ่งเป็นอดีตแมวมองหรือว่า scout ซึ่งเป็นหัวหน้าด้วยนะครับออกมาเปิดเผยกับฟุตบอลอินไซเดอร์ว่าเขาได้ข่าวรูเบนอโมริมทนไม่ไหวกับเมสัน MOUNT แล้วหลังจากที่ตอนแรกเป็นลูกรักเหลือเกินโอ้โหปลอบประโลมรอบชิงชนะเลิศเนี่ยมีส่วนทำให้การนาโชตบะแตกเพราะว่าเขาก็เล่นได้ดีในรอบ quarter final แล้วก็รอบรองอ้าวรอบชิงไม่ได้ลงเมสัน MOUNT ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงชอบมากแล้วก็เล่นไม่ออกเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่เขาพัฒนาคือเขาไม่ได้เจ็บกลางคัน ต่อเนื่องได้หลายเกมอันนี้คือสิ่งที่เทนฮากไม่เคยเจอนะครับแล้วก็กุนซือคนก่อนๆไม่เคยเจอนะครับทางฝั่งของอโมริมได้ค่อยๆปรับมาแล้วก็ลงได้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่า ทางมิกบราวน์บอกว่าหลังจากแมนยูได้คุนย่าและกำลังจะได้เอ็มบูโมเนี่ยเชื่อมั่นเหลือเกินว่าเมสัน MOUNT อาจจะต้องไปและลงทุนไปเยอะกับการรอเขา มันไม่ออกดอกออกผลมันไม่ได้กำไรนะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งกุนซือที่ผิดหวังกับ เมสัน MOUNT สวยแต่รูปจูบไม่หอม นะครับคุณผู้ชมจำได้ไหมครับสมัยก่อนทำไมเทนฮากถึงไม่ดึงครับเพราะว่าแมนยูเนี่ยอยากได้เฟรงกี้เดยองครับแต่ว่าสุดท้ายเฟรงกี้ไม่ยอมย้ายจากบาร์ซ่าเพราะว่าเงินก้อนใหญ่ตอนสมัยโควิดเนี่ยบาร์ซ่าค้างเขาไว้สัปดาห์ละ เจ็ดแสน ยูโรนะครับก็เลยทำให้เทนฮากเนี่ยต้องไปเอามิดฟิลด์ไดนาโมอย่าง เมสัน MOUNT มาซึ่งไม่ค่อยได้เล่นในปีสุดท้ายกับเชลซีแล้วก็ล้มเหลวนะครับอันนี้เป็นคำพูดไม่จะมาจากสื่อมวลชนครับแต่มิกบราวน์หลังๆอ่ะเปิดเผยบ่อยแทบจะเรียกได้ว่าเขาจ่ายเงินโดยฟุตบอลอินไซเดอร์เป็นอดีตหัวหน้าแมวมองของเราบอกว่าได้ข่าวว่าอโมริมจะขายทางฝั่งของเมสัน MOUNT นะครับอันนี้ก็ ไม่ได้การันตีอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วเขาก็ประกาศบอกว่าจริงๆแมนยูสนใจเอมี่มาร์ติเนสจริงๆตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วแต่ว่าติดปัญหาเรื่องการเงินคือต้องไปทุ่มตำแหน่งอื่นเหมือนที่ผมเคยเล่าครับคือถ้าตอนนี้แมนยูแข็งแกร่งอยู่นะเปลี่ยนโกแน่แต่นาทีเนี้ยต้องไปโฟกัสตัว playmaker ตัวรุกแล้วก็กองหน้าตัวเป้าก็เลยยังเปลี่ยนโกไม่ได้นะครับซึ่งโอนาน่าก็รู้ชะตากรรมดีนะครับเขาไปพูดในแคเมรูนว่า we will see ถ้าผมจะย้ายหรือเปล่า นะครับแต่ล่าสุดมีการแจ้งไปว่าแมนยูจะหาโกใหม่แน่ๆหนึ่งคนแต่ว่าเป็นโกมือสองครับแทนบายินดีแล้วเอามาสู้กับโอนาน่าซึ่งก็ยังไม่รู้เป็นใคร เชื่อว่าซัมเมอร์นี้เราเราคงยังไม่เปลี่ยนโกมือหนึ่งนะครับแต่ว่าจารอนซานโชนี่ก็มีสัญญาณที่ดีนะครับแมนยูลดราคาและลดราคาอีกนะครับเหลือแค่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับแต่ทั้งนาโปลีแล้วก็ซาอุดิอาระเบียซึ่งยื่นขาเข้ามาตอนนี้นะครับซานโชยึดติดมากกับค่าเหนื่อยไม่ยอมลดให้ทีมไหนเลยนะครับถ้าเขายอมลดยอม ยอมไปต่อนะเขาได้เล่นพรีเมียร์ลีกนะ ผมว่าจุดนี้เป็นจุดที่ ผมรู้สึกว่า นักบอลมันยึดติดกับค่าจ้างมากเลยนะครับ คือคุณจะไม่มีทีมก็ไม่ไม่รู้สึกอะไรนะครับโดนเทนฮาก drop ยาวๆไปนั่งกินข้าวกล่องคนเดียวก็ ไม่เป็นไรรับตังค์นะครับมองเรื่องค่าจ้างเป็นอันดับหนึ่งไปอยู่เชลซีไปยอมลดค่าเหนื่อยเขาจะเซ็นแทนที่จะยอมลดเพื่อไปดอร์ทมุนด์แบบเนี้ยคือถ้าแสนสองแสนห้าเนี่ยมันยังมีทีมนะแต่ยึดติดเอาไว้ที่สามแสนเนี่ยอันตรายมากนะครับแต่ว่าณตอนนี้ซาอุดิอาระเบียบอกไม่ได้มีปัญหาครับค่าจ้างจ่ายได้นะครับแต่ค่าตัวลดหน่อยสิแมนยูสัญญาจะหมดสองพันยี่สิบหกเนี่ยโอ้โหค่าตัวจะต่ำกว่ายี่สิบล้านปอนด์ครับแต่เชื่อไหมครับว่าค่าจ้างของเมสัน MOUNT เนี่ยเอ้ยซานโชเนี่ยปีหนึ่งสิบแปดล้านยูโรนะครับสูง สุดๆเลยนะครับส่วนการ์นาโชครับมีคนตาดีไปเห็นเขากด follow ไอ จี ของเลียมดีแลบก็เลยโดนกับเชลซีอีกรอบหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าเชลซีจะกล้าจ่ายเหมือนตอนมกราหรือเปล่าน่าเสียดายจริงๆตอนมกราไม่ได้ขายหกสิบล้านปอนด์นะครับ เอ่ออีกเรื่องหนึ่งคือ แมนยูไนเต็ดกำลังจะเสียหัวหน้า Academy นิกคอกครับคนที่ปั้นคอบี้เมนูและได้เซ็นสัญญานั่งโต๊ะเดียวกันเลยเพราะว่าเอเวอร์ตันมาจีบให้ตำแหน่งที่ใหญ่กว่ามีโอกาสจะย้ายทีมนะครับปิดท้ายด้วยริโอเฟอร์ดินานด์ออกมายกย่องบรูโน่เฟอร์นันเดสบอกว่าซาอุดิอาระเบียตอนนี้จีบใครไม่ได้เลยนะครับหลังจากบรูโน่ก็ล้มดีลไปก็ต้องยกย่องว่าถ้าเขาเป็นบรูโน่เขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาจะต่อกับแมนยูอยู่หรือเปล่าถ้าเขาย้ายเชื่อว่าแฟนบอลทุกคนคงเข้าใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การที่เขาอยู่ต่อปฏิเสธเงิน เจ็ดแสน นี่ก็ถือว่าเหลือเชื่อนะครับอาจจะมองว่างานยังไม่เสร็จที่โอลด์ทราฟฟอร์ดไม่มีอะไรนอกเหนือจากความเคารพให้บรูโน่เฟอร์นันเดสนี่คือคำพูดของริโอเฟอร์ดินานด์นะครับคุณผู้ชมมองไงคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับอ่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้นะครับเน้นหนักไปที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกที่แมนยู ค่อนข้างเหนื่อยในห้าเกมแรกของซีซั่นที่เจออาร์เซนอลฟูแล่มเบอร์ลี่ซิตี้และเชลซีผมมองว่าห้าเกมนี้แมนยูจะแพ้สองและมีห้าแต้มคุณผู้ชมมองในคอมเมนต์เข้ามาและย้ำไปพูดต่อได้เลยว่า Boxing Day เราไม่หนักเราเจอวิลล่านิววูฟและลีสนะครับก็ถือว่าเบากว่าทีมอื่นใน Boxing Day นะครับแล้วก็หัวหน้าแมวมองบอกว่าอโมริมทนไม่ไหวกับเมสัน MOUNT แล้วจะขายแล้ว กานาโชไปกดไลค์ ไอ จี Follow ทางเลียมดีแลบและแมนยูกำลังจะเสีย Academy หัวหน้าก็คือนิคคอกนั่นเองนะครับประมาณนี้นะฮะช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยของสะสมสองอย่างซึ่งเป็นของเก็บตกและผมให้ส่งฟรีคือเสื้อตัวที่ผมใส่อยู่นี้นะครับมีไซส์ S ยุโรปอยู่หนึ่งตัวและ สาม เอ็กซ์ แอล ยุโรปอีกสองตัว เป็นทีเชิ้ตระดับโลกของ Adidas X MEGASTORE นะครับเนื้อผ้าดีมากๆเลยนะครับราคาดีแค่หนึ่งเก้าเก้าเก้ารวมภาษีเข้ารวมค่าชิปปิ้งนะครับ S ยุโรปหนึ่งตัวและ สาม เอ็กซ์ แอล ยุโรปอีกสองตัว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทและให้ส่งฟรีนะครับส่วนแจ็คเก็ต เป็น rare item ไปแล้วครับ Store Roses เหลือไซส์ S เอเชีย สองตัว ตัวนี้ต้องเป็นผู้ชายที่ผอม หรือว่าเป็นผู้หญิงใส่พอดีแน่นอน เป็น S เอเชียนะ เพราะฉะนั้นมี สองตัว แล้วก็ M เอเชียอีก หนึ่ง ตัว ลด หนึ่งพัน เหลือ สามเก้าเก้าเก้า และส่งฟรีเช่นเดียวกันนะเก็บตก สอง อย่างไม่เสียค่าส่ง ไลน์เข้ามา แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำช่องวงในเรื่องทำไมแจ็ค กรีลิชถึงล้มเหลวกับแมนซิตี้ที่มีเป๊ป กัวร์ดิโอลาไปดูกันได้ต่อเจอกันแปดโมงเช้าช่องวงใน by PopWerapol ครับ